เป็นคณะของคุณสมโพธอุ้มดีไว รัตนศักดิ์ สิงห์สนั่นนะครับ เสนาธิการ
ขังปูเจมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ครับต่อไปตั้งใจ มยังพันเต วิสุงวิสุงรักนทายะ อิสรเนนะสห ปัญจศีลานิยจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ ยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา ยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา
ยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มิงสมัยเยกามาวจารังอุปลังจิตตังอุปานังโหติโสมนัสสะหคตา ตารามนังวาคันธารามนัง รสารามนังวาโพธาภารามนังวา ปตาสมิงสมัยเยภาโสโหติอวิเค โหติ กินจิโรปังอติตานาคตปัจจุปันนังอาจาตัง ปะหิทะ เทวาตเทกา อภิสัญจุยิตวาอภิสังคิเปตวา
เรียนเชิญคณะลูกหลานของคุณแม่เกียนปิยไพร นะครับได้ ถวายจตุปัจจัยในช่วงสุดท้าย นิมนต์พระคุณเจ้าพิจารณาครับ
เตสังโวปัสโมสุโข สัพเพสัตตามารันติจามาริงสุจามาริสเร ตะเทวหังมาริสามินาทิเมเอทะสังสโย วาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโส ยถา ภโรโค วินาสตุมาเตภวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสี สนิจังบุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง